โอเคค่ะ แนะนำตัวเองก่อนเลยนะคะ หญิงนะคะ วันนี้ จะมาตอบข้อสงสัยนะคะ หลายๆคนบอกว่า อยากรู้ว่าเครื่อง Galvanic Spa เนี่ยคืออะไร แล้วก็ มีคำถามเยอะแยะเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวหญิงมารีวิวให้ดูด้วยว่าวิธีการใช้จริงๆเนี่ยใช้ยังไงนะคะ ก่อนอื่นเลยมารู้จักตัว Galvanic Spa ก่อนนะคะ ตัว Galvanic Spa มีหน้าตาแบบนี้ นะ จริงๆไม่ใหญ่นะ สามารถใช้เองที่บ้านได้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญแล้วเนี่ย พกไปไหนก็ได้นะคะ วิธีการใช้งานง่ายมาก ทรีทเมนต์หนึ่งมี2เจลนะคะ ใช้ อาทิตย์ละ2ครั้ง หรือบางคนอย่างหญิงเนี่ย ถ้ายุ่งมากจริงๆนะคะ หญิงใช้อาทิตย์ละครั้งนะคะ ก็การกลไกของมันเนี่ยง่ายมากจริงๆแล้ว การเดินเครื่องนะคะ ใช้เพียงแค่ถ่านไฟฉายเองเนาะ ถ่านไฟฉายเล็กๆ 2ก้อนนะคะ ก็ ตัวนี้เป็นปุ่มกดเห็นไหม เบอร์2เบอร์3เบอร์4เบอร์5นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเวลาเราซื้อเครื่องเครื่องนี้มาค่ะ เครื่องเครื่องนี้มาจะมาพร้อมกับ มีหัวแบบนี้นะคะ หัวหน้าตาแบบนี้ถอดได้นะคะ แล้วก็จะเป็นอีกหัวหนึ่งที่สามารถที่จะทำกับผมได้ อย่างเช่น คนที่มีปัญหาเรื่องผมร่วง ผมบางนะคะ ผู้หญิงผู้ชายใช้ได้หมดเลยนะ แล้วก็ที่สำคัญแล้วเนี่ยมีตัวส่วนที่ดูแลเรื่องร่องลึก อย่างเช่นพวกที่มีใต้ตาเมื่อก่อนจะมีใต้ตานะคะ ก็จะใช้ตัวนี้เป็นตัวรีดใต้ตา แล้วก็ร่องแก้มอะไรแบบนี้นะคะ และอีกหัวหนึ่งเป็นหัวที่3นะคะ ตัวนั้นเนี่ยจะช่วยในเรื่องของการ ลดส่วนเกินที่เราไม่ต้องการหรือพวกเซลลูไลท์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ โอเค แต่ว่าวันนี้หญิงมา พูดเกี่ยวกับตัว Galvanic Spa แล้วก็หัวนี้ก่อนนะคะ โอเค อันนี้คือพระเอกของเราถูกไหม เรามาดูนางเอกของเรานะคะ นางเอกของเราคือตัวนี้ เห็นชัดไหม นะคะ ใช้ด้วยกัน2เจลนะคะ เจลแรกตัวนี้เขาเรียกว่า Pre-Treatment Gel Pre-Treatment Gel เนี่ยจะทำหน้าที่ในการดีท็อกผิวนะคะ ส่วนใหญ่เวลาเราไปทำหน้าทั่วไปตามสถาบันความงามต่างๆเนี่ย เขาจะบำรุงเราอย่างเดียวเลย ซึ่งไม่มีที่ไหนนะคะ ที่สามารถที่จะ ดีท็อกผิวเราออกไปได้ แต่ว่าตัวนี้เครื่องนี้แล้วก็เจลตัวนี้สามารถที่จะดีท็อกไปได้ด้วยการใช้นวัตกรรมที่มันเป็นแบบประจุบวกประจุลบนะคะ โอเค อันที่2เจลนี้ พอล้างเจลนี้เสร็จแล้วมาใช้เจลนี้นะคะ เจลนี้เป็นพวกวิตามิน แล้วก็สารอาหารที่ผิวเราต้องการมากๆนะคะ โดยเฉพาะคนผู้หญิงที่ต้องแต่งหน้าทุกวันน่ะ มันต้องใช้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยมีเทคโนโลยีตัวหนึ่งที่เรียกว่า Age Lock แปลตรงตัวเลยคือล็อกอายุ หลายคนบอกเฮ้ยอะไรคืออะไร ตัวนี้ค่ะสามารถที่จะใช้แล้วค่ะพวกริ้วรอย หรือว่าตีนกาของเราที่อายุยังไม่เท่าไหร่เลยอ่ะตีนกามาแล้วนะคะ ตัวนี้สามารถที่จะใช้ได้เนาะวิธีการใช้นะคะ ใช้ร่วมกับตัวสเปรย์ตัวนี้เป็น Moisturizer Mist นะคะ นี่สรรพคุณของมัน ชัดไหมโอเค จริงๆแล้วตัวนี้สามารถที่จะใช้ได้เรื่อยๆเลยนะคะ สามารถที่จะใช้ปกติจะใช้ ก่อนทาครีมเนาะแล้วก็หลังแต่งหน้าเสร็จนะคะ พอ หรือว่าเราจะไปตอนไปต่างประเทศอะไรเงี้ยเราก็สามารถที่จะใช้ได้เหมือนกันนะคะ โอเค วิธีใช้นะคะ วิธีแรกเลยก็คือล้างหน้าออกให้สะอาด เสร็จแล้วเนี่ย เราก็ ใช้เจลตัวนี้ นะคะ บีบลงไปในเครื่องเนาะวิธีการจับนะคะ กดเลย แต่ว่าเวลาใช้อะค่ะมือต้องเปียกนิดนึงนะคะ แล้วก็จับตัวที่มันมีเป็นแผ่นเงินเงินตรงนี้นะคะ แล้วกดเบอร์1แบบนี้ แล้วก็แนบไปที่หน้าเรา เครื่องจะดังติ๊ดได้ยินไหมคะ แล้วก็เจลมันอยู่บนหน้าเราแล้วใช่ไหมเราวิธีการใช้ก็คือใช้ ถูขึ้นถูลงแบบนี้ นะคะ มันก็จะดังขึ้นเรื่อยๆ นั่นหมายความว่ามันกำลัง adjust พวก ผิวอะค่ะกับตัวเจลว่า ผิวตรงส่วนไหนใช้ ประจุมากน้อยแค่ไหน ใช้การบำรุงมากน้อยแค่ไหนนะคะ ถูไปเรื่อยๆ จำไว้อย่างเดียวคือไม่ต้องเอามือหลุดออกจากหน้า พอหลุดออกจากหน้าปุ๊บการใช้งานหรือว่าการทำงานของเครื่องเนี่ยจะหยุดทันทีโอเคไหมแล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือ โอเค นะคะ ที่สำคัญเลยก็คือนะคะ ใช้ทีละครึ่งหน้านะถ้าใช้ทีละครึ่งหน้าครั้งหนึ่งเนี่ยค่ะเบอร์1จะอยู่ที่2นาทีมันจะมีการตั้งเวลาอัตโนมัตินะคะและเครื่องเครื่องนี้ดีมากเลยเพราะว่ามันใช้กระแสไฟฟ้าในร่างกายของเรานะคะไม่เป็นอันตรายใดๆและที่สำคัญเลยสามารถที่จะใช้ได้ ตลอดไปเลยสามารถที่จะล็อกอายุของเราได้ตลอดไปเลยโอเค พอหลังจากนั้นมาเจลที่2เจลนี้ลบไปแล้วนะเจลที่2นะคะจะเป็นเจลสีฟ้าตัวนี้เห็นไหมเห็นชัดไหม โอเค ใช้เหมือนกันเลยล้างหน้าออกให้สะอาดแล้วก็ใช้เจลทา ทั่วผิวเลยนะคะแล้วก็กดเบอร์2 1 2แบบนี้เบอร์2จะอยู่ที่3นาทีเห็นไหม ตั้งเวลาไว้เหมือนกันนะคะมือเปียกนะคะแล้วก็เริ่มจากคางขึ้นไป แบบนี้ เนาะขึ้นไป แล้วก็ใต้ตาเราก็เก็บขึ้นมาแบบนี้ค่ะมาอยู่ตรงจุดที่มันเขาเรียกว่าขมับตรงนี้มันจะมีต่อมน้ำเหลืองอยู่ตรงนี้อยู่นะคะพอเราใช้แล้วเนี่ยไอตัว เครื่องมันก็จะช่วยกระตุ้นต่อมน้ำเหลืองทำให้หน้าเราดู
มีชีวิตชีวามากขึ้นสดใสมากขึ้น
นะคะแล้วคนที่มีปัญหาเรื่อง คิ้วตกหรือว่าหนังตาหย่อนคล้อยตรงนี้สามารถที่จะดึงแล้วก็ โฮไว้ตรงนี้ได้นะคะดึง
เก็บ ดึง
แล้วก็เก็บแบบนี้ได้นะคะร่องแก้มก็เหมือนกันอันนี้คือเทคนิคเนาะ มาแบบนี้แล้วก็ดันขึ้น แบบนี้นะคะ อย่างหญิงอะเมื่อก่อนจะมีปัญหาเรื่อง
คางสองชั้น
เห็นไหมตอนนี้เริ่มมีกรอบหน้าละนะคะเมื่อก่อนเป็นคนไม่มี
กรอบหน้าเลยนะแล้วก็วิธีใช้อะค่ะ
ก็คือเริ่มจากตรงฝั่งนี้ค่ะแล้วก็รีดขึ้นมาข้างบนแล้วก็มาหยุดที่ตรงนี้ ตรงนี้สามารถที่จะทำได้เรื่อยๆเลยนะบางทีแล้วอะค่ะใช้ไปแล้วมันเวลาหมดพอดี3นาทีเป๊ะพอดีกดใช้อีกครั้งหนึ่งก็ได้นะคะ2ครั้งเนาะแม็กซิมัมแล้วนะไม่ใช้มากกว่านี้นะคะต่อครั้งนะคะ โอเคแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ล้างหน้าออกปกตินะคะแล้วก็ใช้ ครีมบำรุงทั่วไปได้เลยหญิงแนะนำนะให้หญิงใช้หญิงจะใช้ตอนก่อนนอนนะคะทำก่อนนอนแล้วก็พอตื่นเช้ามาเนี่ยหน้าเราจะฟูเด้งแล้วก็แต่งหน้าอะไรก็แต่งหน้าติดทนนานทั้งวันนะคะปกติแล้วเนี่ย เหมาะมากนะสำหรับคนที่แต่งหน้าทุกวันนะคะแล้วก็แนะนำว่าใช้เป็นประจำนะคะแล้วเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวหญิงจะมารีวิวตัวอื่นให้ฟังนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีเคล็ดลับอีกเคล็ดลับหนึ่งสามารถที่จะไม่ได้แค่สวยแค่หน้าอย่างเดียวนะคะแต่สวยทั้ง
ตัวด้วย
นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ